Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
อืมนั่นแหละ
อันนี้ซื้อไหม
อ่าตามใจมันคืออะไรอ่ะ
ซื้อซื้อไปเถอะเก็บเก็บไว้
อย่าซื้องั้นก็ซื้อมึงก็ซื้อทั้งนั้นน่ะกูใส่กับมึงอ่ะไม่ต้องห่วง มึงก็ซื้อไปซื้อไป
เงินเหลือไม่เป็นไร อาจจะเริ่มตรงไหน
ตรงนี้แหละเริ่มไปแล้วไม่ต้องสน
อ้าว
เออนะไม่ต้องห่วงกูตัดกูกูตัดต่อได้กูเก่งไม่ต้องห่วงกูตัดต่อได้
ไม่หนึ่งเดี๋ยวนี้ มึงไม่หนึ่งสองหนึ่งสองก็เหรอ
กูเก่งกูตัดต่อได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้อง
จ้ะ
อันนี้อะไรบ้างบวกเลือด
บวกเลือด
ได้เดียวเหรอ
เออต้องให้ปืน level up
อ๋อกูใส่บวก damage ดีกว่า เพราะกูไม่เพราะกูไม่บู๊หรอกให้มึงอะบู๊มึงอะมึงอะตัวตัวมึงอะตัวเปิด
จ้ะ กูตลอด
อาร์ หนึ่ง บาระเบิดอ๋อ สลับไม่ได้สินะ อาร์ สอง Super Art skill อะไรง่ายๆความหมายง่าย
บางบางตัวมันจะ mix and ไม่ match เลยนะ
ๆฮะ
บางตัว
เหรอ
ไม่ mix ไม่ match เลยแม่ง
ต้องสุ่มป่ะ
มัน skill มันอะ skill มันรู้สึกว่ากูรู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่คล่องมือ
อือฮึ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่แปลกหรอกภาคที่แล้วก็งี้เหมือนกันแหละมึงเอาเลือดซะ
กูเป็นแทงไปแล้วใช่ไหม
มึงเป็นแท้ง มึงใส่มึงเอามึงติด heart ไว้อะไรเงี้ย ออก Black King Bar เองอะไรเงี้ยออก Butterfly อะไรเงี้ย
จ้ะ กูเริ่มสเปียร์เลย
มึงได้มึงได้สองท่าไปกูได้ท่าเดียววะ
ก็มึงได้ level up ไง
โกง มึงโกงวะเนี่ยโกงปะเนี่ย
มึงได้ปืนปืน shotgun level up ไง
มึงโกงปะเนี่ย
มึงไม่อยากเล่นด่านนี้เลย
ตัวสุดท้ายมีตัวสุดท้ายเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ด้วย
เปลี่ยนไม่ได้ด้วยบังคับกูเล่นด้วย
แย่ แล้วฉากมีแค่เนี้ย
ไม่เดี๋ยวมันมันต่อ
กูกูไม่เล่นนะ
มึงจะไม่เล่นได้ไงล่ะน้องเขารอดูอยู่
ไม่ก็คือว่าเลือกแล้วทำไมต้องให้เราเลือกตอบ yes หรือ no อีกรอบไม่เข้าใจเพื่ออะไร
ไม่ไม่ไงก็หลายๆด่านไง
ก็มีก็มีอยู่ด่านเดียว ก็มีอยู่ด่านเดียวอ่ะ ที่กูเลือกทำไมเนี่ย มึงคิดว่ากูแบบเฮ้ยด่านสุดด่านมีด่านเดียวว่ะกูไม่เอาดีกว่าไม่อยากเล่นด่านนี้แบบเล่นด่านอื่นได้ไหมมันก็ไม่มีให้กูเล่นก็มีเล่นอยู่ด่านเดียวอ่ะให้กูเลือกทำไมเนี่ย
อืม
มึงกูไปไหนก็ให้กูไปเลยจริงชอบแบบภาคไอ้
เออ
Basara Heroes มากกว่านะแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องไปเลยไม่ต้องมาเล่นเลือกด่านเลือกด่านนี้มันยังไงไม่รู้
อืม ก็นะ
<coughs> แล้วภาคอุทาเกะมีไหม
อุตาเกะไม่ได้ซื้อ
อืม ซื้อซะ
หาซื้อยากมากอุตาเกะ
ซื้อซะ
Matsu has gone to get some rice.
ฟึบ
I'll keep you company until she gets back.
<laughs> เก็บปืนกัน ขอสอบถุงมือให้แน่น แล้วจัดนมให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย
จัดนมด้วยนะ
เออเดี๋ยวนมก็ดูชุดเจ๊ดิเดี๋ยวนมมันโผล่เนี่ยกระโดดนิดหน่อย
เอ้ ย กูว่ามันน่าจะโผล่นะ
โดดนิดหน่อยนมโผล่ละ
The Maeda clan's rules are
ไมดะแครน
guard Matsu,
จากกองกลุ่มของไมดะ
guard Matsu,
การมาสึ
ข้า
and guard
จะทำข้าวผัดให้เจ้ากิน ข้าวผัดอเมริกัน
Whatever it takes, I will always make sure that she is kept safe,
อืม
อืม
มึง
even if it costs me my life.
มึงพยายามดีมากเลยมึง แต่มึงเป็นตัวประกอบที่ดีมากบอกไว้ก่อนไมดะอ่าโทโทชิเอะไมดะอืม
ไมดะไมดะภาคนี้ก็ ฮังกี้แอนด์เอเวอร์
ผู้หิวโหยอ่ะมึงบวกเลยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูยิงช่วยไม่ต้องห่วง
It's strange how you can win a battle, even if you're hungry.
ความสามารถในการช่วยกูสูงสูงอยู่แล้ว ปืนกูดี
Of course you're inferior to us.
อ่ะบวกไปบวกไปบวกไปมึงอย่าตีมาหากูดิ ตีในตรงข้ามอุ้ยไม่โดนกูอะ
อ้าว มันกระโดดไปฝั่งนู้นน่ะ
ตีลังกาถอยครับ
อุ้ย
ตีไม่เข้าเลยเว้ย
มึงเล่น hard ตั้งแต่แรก
เอาเบิดไปแดกกูให้แจก
เออ
อืมนั่นแหละ
อ้าวเฮียด้านหลัง
จริงไปนู่นละ โดนละมึงโดนละอ่าเคาน์เตอร์ไงวะ
อืม กันกันให้ตรงจังหวะที่มันฟัน แต่กูว่ากะไม่ถูกเหมือนกัน
ตีไม่เข้าเลย ตีแม่งไม่เข้าเลยแม่งโกงเชี่ยเฮีย
อ๋อ
โอ้โหเต็งสะบัดกูได้ด้วย
อุ้ย อุ้ยกันทัน
เออเออ หลบอืมสาดสาดสาด
ลุยไฟ
Will be worried if I get too hurt.
หนีแล้วโอ้กากเห็นไหม
หนีหนีมาสึมาช่วย
อ๋องั้นงั้นมึงบูสองคนนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยมึง
แล้วกูบูสองคน
มึงบวกสองคนไง สองคนนี้มันเป็นสาย carry เข้าใจไหมเออมึง support
ไอ้นี่มัน support
มึงแทงไป
I'm Toshiie Maeda's wife,
เออขาขาว
อืม
and I will stand
แต่ช่วยไม่ได้มีผัวแล้วผัวก็ตีก็กำลังกระทืบผัวแม่งอยู่เนี่ย
อืม เดี๋ยวแม่งก็เพิ่มเลือดให้ผัว
เออมา มาสื่อมาแบบทำอะไรอยู่กูกระทืบผัวมึงอยู่เนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
Here it is.
มายัง
มาแล้วเนี่ยแม่งให้เลือกหัวมันเนี่ยอยู่ไหนวะมัตสึ
มาอยู่กับกูนี่แหละอยู่กับกูเนี่ยอืม มึงอย่าลุมดิอืมเอาระเบิดไปกูแจกอืมกูแจก
เอ้า
<laughs> กูแจก <laughs> เอากูให้มึงรุ่นนี้รุ่นพะลอง <laughs> กูให้มึง ของดีกูให้มึง
ไปไหนแล้วมัตสึ
ของดีสกลนคร
อยู่ไหนวะเอ้ย
กูให้มึง
แม่งเอ้ยเพิ่มเลือด
มากูบวก แล้วนี่จะสู้ยังไงมันเพิ่มได้เรื่อยๆไหมอ่ะ
มันต้องตีจนจน ต้องจัดการมัตสึอ่ะ
จนหมดจนหมด ก็ไปเก็บมาสื่อซะ
เออ มึงก็เก็บไอ้นี่ให้หน่อยดิ
เดี๋ยวกูบวกอันนี้อยู่
อุ๊
There'll be no second chances in this fight.
อ่ะ
อยู่ไหนวะ
Whoever wins,
เอาสิเอาสิ
โอ้ยแม่งไม่
I feel
เออเอา
เออหนีละ
bad for making Matsu angry.
อ่ะหนีจริงเหรอ
อืม
นี่กูเพิ่งแบบบอกล่อว่ามันกากหนีหนีจริงอะทีนี้
เออ เลือดไอ้นี่อาหารหมด
ข้าวหมดแล้วอ่ะ
How this happened?
อืม เอาไงดีเจ้าตัวเธอ รวมพลัง
ลงพลัง
Let's go restock!
อ่ะ
อืม
กลับบ้าน
ดาบ
เพื่ออะไรวะ แล้วมึงมาเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
กูก็ไม่รู้แต่กูเอาเลือดก่อน
เพื่ออะไร เฮ้ยของดี
อืม
ของดีเมืองสกลเขาปัน
ขอปัน
เก็บไม่ทัน
ส่งส่งมาจากเมืองเมืองสกล
ส่งจากสกลส่งจากสกล
เฮ้ย
ของเป็นโอท็อปเมืองสกล เขาปั้นของญี่ปุ่นแต่คือเป็นโอท็อปของสกลอะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะไม่รู้เลยนะอะไรเงี้ย คือคือพอดีว่าแบบไปเจอแบบของแบบของไอ้อะไรนะขนมโมจิของดีเมืองจังหวัดนู้นจังหวัดนี้คือ
อืม
โมจิมันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อนี่ไงบวกเลือดใช่ไหมให้ดีไปจัดการก่อน
ใช่ คือมันจะให้เราไปทำลายบ้านก่อนแล้วบ้านถ้าทำลายบ้านไอ้ดีจะมีพลัง
อ๋อ เลวเนาะ นิสัยเนาะพวกเราเนี่ย
นิสัยดี นะฮะเราเป็นโจรปล้นตำบล
เออ คนตำบลเขา
ปล้นตำบล
อื้ออื้อสารลูกซองลูกซองลูกซองอือ เฮ้ยหินจากไหนวะ
แทงรัว
หินจากไหนวะ
ๆนะ
หินจากตรงจากเมื่อกี้มีหินตกใส่หัวกู
นี่ไง
อืออ้า
ไอตัวอ้วนๆจะยกหินได้
อือ อ้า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 ข้างหลังเต็มไปหมดเลยไม่ได้สู้เลยอือ
ถึงบ้านแล้ว
อืออ้าอ้าอ้าอืออ้ามึงตีไปกูเก็บลูกน้องให้หน้าตาดีอ่ะ ยังนอนนอนกันสงบนะพวกมึง
อ้าว
นอนกันสงบนะพวกมึงเนี่ยเออ
อือจ้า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 โอ้
สาด อือจ้อ
อือกูจะเป็นเคนจิโร่
ยิงไงวะลูกซองยิงไงให้มันอย่างนี้เดี๋ยวสั่งได้หัวมาขนาดนี้มันอยู่ไหนวะ นี่อืมระเบิด
ลูกซองสมัยก่อนไง
สมัยก่อนพ่องสมัยนี้ยิงงี้ไม่ได้เลย สมัยนี้เป็นเป็นเป็น auto เป็นเป็น rapid fire ยังยิงงี้ไม่ได้เลยบ้า แล้วตียังไงข้าวข้าวบ้านมันตรงไหนนี่เหรอ
นี่ไงป้อมอ่ะพวกป้อม
นี่เหรอ
ป้อมป้อมเกมนี้มีสำคัญ
เออลุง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 ครับลุงครับขอข้าวกินหน่อยฮะเจ๊หิวค่ะ
อือ
อืมลูกซองแจก
In the wake of my demise, may you still...
I wouldn't get too excited just yet if I were you.
อ่างั้นเดี๋ยวผมไปต่อละน่าจะดี
เออแยกกันไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแยกกันไอ้นี่ปะ
แยกกันตีเราใช่ไหม
เออแยกตี
แล้วกูจะหลุดแล้วกูจะรอดเหรอถามจริง กูเป็นกูเป็น support เป็น
มึงต้องรอด
carry เป็น support
มึงไม่รอดมึงก็โยนระเบิดกับ shotgun ไป
กูแจกกูลืมมึงไม่พูดที่กูลืมเรื่องระเบิดเลยเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
แจก
เออมีระมีของดีอยู่กับตัว
ของดีเมืองสกลนี่เองน้อยหนามามันน้อยหนาไปที
น้อยหน่าเอาน้อยหน่าไปกิน
แล้วเมื่อกี้ใครโยนหินใส่กูวะนี่ไงเจอละ
ก็บอกมันจะมีตัวอ้วนโยนหินได้
ก็กูดูไม่เห็นมันอยู่ไหนนี่ว่ะมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเต็มหน้าจอหมดตอนนี้
โอ้โหแล้วกูเจอแล้วกูไปทางที่กูเจอเนี่ยนะ
เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู
ชิบหายแล้ว
is is is
นั่น
เจออะไร
มามาเลย
เจอมาสึ ซ้ำเลย
ทั้งคู่เลย
ซ้ำเลย
ซ้ำอะไรอ่ะเขามีผัวแล้ว
ซ้ำผัวมันน่ะ
เฮ้ย
กูรู้มึงซ้ำผัวมันได้
ไม่ใช่แหละ
Importantly, protect the clan's leader!
มันมันก็ไม่ใช่อย่างนี้เนาะคือเราก็ไม่รู้ว่าสาวไอ้กระจิ้นขนาดไหนกันไง
Toshiie?
อืมอะไร ทำหน้าหงอยทำหน้าหงอย ทำหน้าหงอยแล้ว
เหมือนพูดประโยคประโยคประโยคแบบไม่ใช่ไง
อ๋อ
โอ้โห แล้วแม่งมาสองตัว
โชคดีเพราะมึงบอกให้กูมาทางนี้เองนี่ว่ะช่วยไม่ได้
โชคเอแล้วกู
โชคเลือดแล้วมึง
อ้า
โชคเลือดเถอะเพื่อนเอ๋ย
เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราเราเราจะเราจะไม่ลืมนายเลยไม่ต้องห่วงเพื่อนเอ๋ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ต้องมาช่วยกูอยู่ดีโอ้ยแม่ง
โอ้
Please be careful! Make sure you take care of yourself!
ยิงไอ้นี่ไม่เข้ายิงไอ้คอนไม่เข้าอ่ะดูดิ
มึงยิงไม่เข้าแต่กูตีบอลไม่เข้า
Maeda clan's future!
เอ
You have to survive!
อ โอ้ยโอ้ย
ยิงไอ้ตัวใหญ่นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวตายจริงทีนี้ ได้เลือดเออก็ยังดี
เออ
ไอหินจะโยนใส่กูแล้วอย่า อืมนั่นแหละดีมาก
แล้วแม่งก็มาติกวนตีนกูตอนตีป้อมนี่แหละ
ของมึง ไม่ใช่หน้าที่กูแล้ว แล้วป้อมมันอยู่ไหนวะทำไมกูหาป้อมไม่ไม่เจอวะ อยู่ข้างบนนี่นี่วะแล้วขึ้นไปไงวะ
เออ เออป้อมระเบิด
ขึ้นทางไหนวะป้อมมาทางนี้เองเจอแล้ว
เออ เร็วๆพ่อหนุ่ม
อย่าอย่าตีกูกลัวมึงแล้ว
ไอ้ไอ้สาวน้อยเร็วๆไอ้สาวใหญ่ดิ
อย่าตีกูกูกลัวแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ปีศาจอืม รู้สึกคือตีไอ้ตัวใหญ่มันไม่เข้าแล้วลำบากมากเลยอะ
โอ้ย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 
ไอ้ใหญ่ไม่เข้าแล้วลำบากมากอะ เอ้
โอ้ย
ย
Someday,
ตายแน่มึงงาน
เพราะกู
to know what you hold as precious in your heart.
เรียบร้อย โอ้ยกูก็โดนมันกระทืบอยู่เนี่ย อืม กูต้องเข้าไปช่วยมึงเหรอเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้มึงก็ยึดต่อก็ได้หรือมึงจะช่วยกูก็ได้
โหแล้วดูแล้วดูตีน มึงดูตีนซะก่อน
ตีนกูไม่มีเห็นไหมเนี่ย
มึงดูตีนสั่งฝั่งนู้นซะก่อน
ฝั่งไหน
ฝั่งมันนะดูดิ บอสต้องสองตัว
ฝั่งกูมันตีป้อมไม่ใช่ถ้าเกิดป้อมโดนยิงก็ไอหลอดนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมึงจะตีให้หมดก่อนก็ได้แล้วค่อย
แม่งกูไม่ตีกูจีขี้หน้ามึง
อ่ะ มึงเกลียดที่หน้ากูว่ามึงไม่ตีเลยนะ
<laughs> เออเนี่ยตีลูกน้องอยู่เนี่ย มีเรื่องในร้านกับข้าวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
แม่งไม่ตายสักคนเลยเนี่ยเออตายละ
ตาย
เอาไงดีวะ
มึงเล่นระดับ hard แล้วมึงปืนมึงขั้นหนึ่งมึงจะตีเข้าที่ไหนล่ะ
แล้วใครบอกให้กูเล่น hard
มึงไง
อ๋อโอเค
<laughs> มึงมึงมึงจะบอกว่ากูบอกให้มึงเล่น hard ใช่ไหม
กูจะบอกว่ากลัวตัวเองในในอดีตไง
เออ
โบดอย่าบอกฉันว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีตใช่ไหม
โอ้
หาได้อีกอ่ะ
เออเหนื่อยเลยแม่ง
เดี๋ยวมึงเต็มมันก็รู้เองใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูเล่นมึงรู้เอง
คือมันเติมเองเหรอมันยังไง
มันเติมเองถ้าเกิดมึงยังไม่ตายอ่ะแต่ถ้าเกิดมึงมาอยู่กับกูอ่ะมึงจะจะเร็วขึ้น
อ๋อ จะเร็วขึ้น กูลืมกูลืมว่ากูมีระเบิดอีกแล้ว
Wits about
กูขอโทษ
อืม
Just leave it to us.
เอออะไรไอ้ค้อนค้อนค้อนอะไรเนี่ย
โยนบ้างเถอะ
attack money
เออเวลาตีแล้วมันจะได้ตังค์
ตีได้ตังตีได้ตังโอ้ตีได้ตัง
ได้คูณห้าเอ้ยคูณเอ้ยตื่นแล้ว
เอ้ย เอ้ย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 คอน
มึง ทำอะไรกูไว้ อู้อู้คอน
The best wife a warrior could ever hope for.
ไอ้คอนนี่น่ากลัวมากน่ากลัวบอสอีก
Warrior, a girl could
ตานตานบอยไปให้รีวิวตีบ้านเลย
เออ เออจ้ะหน้าที่กูไม่บอสหน้าที่กูกูล้วนเลยอะไรอะไรก็กูหน้าตาดีอย่างนี้แหละ
จ้า
นี่ข้างหลังตีมโดนไหมเนี่ยฮะ ไอ้ป้อมเนี่ย
โอ้ โห
ไม่โดนเว้ย
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โอ้
If we break formation, we'll never be able
โอ้แล้วมัน มึงเพิ่มเลือดตลอดเวลาแล้วมึงให้กูตียังไง
อืม มึงก็ถอยมา
บึดจิ้มบึด อือ
เออสาดปืน
อุ้ยกระเด็นอือโอ้โอ้ยา
เรียบร้อยเกรดเกรดเต็มแล้วเอ็นเจ๊
อือ อืออือ
จักรแลเจ๊ไหมเซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม เจแว็บเจแว็บ
แชร์แว็บ
เจแว็บเจแว็บเจแว็บสาดกระสุนปืนกระจาย ตายตอนนี้จะตายละสาดอยู่นี่นี่
แม่งกูตีมึงเท่าไหร่มึงก็เพิ่มเลือด
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยระเบิดตูมระเบิดไม่น้อยกว่าปาไปสองลูกเอง
แล้วแม่งตีแล้วแม่งไม่
อือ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 อาอืออาอืออาอืออาอา
ไอ้นี่อ่ะ โอ้โห ไฟ
ยิงไอ้ตัวบอสนี่ก็ได้เดี๋ยวมันก็ตายเอง ทีละนัดอ่ะอ่ะอ่ะตายซะเออดีมาก มีตัวนี้มาเออตัวนึงเข้ามาเข้ามาอีกตัวมันก็ยิงมุมเดิม <laughs> ฆ่าบอสใต้ตรงตัวมีเลือดฆ่าง่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ฆ่าง่ายซะเหลือเกิน ตายฆ่าไม่จะหมดละ
ไปละ ไปละ กูไปละ
ตายบ่อยอย่างนั้นมึงเนี่ยกากว่ะ
โอ้โห มึงดูบอสเอ้ยเอ้ย
กูนี่ กูนี่ดีดนิ้วแม่งก็ตายแล้วกูเนี่ย
เหรอ
เออ
Springtime is the best season for rainbow trout.
มา
กระโดดยิงแล้วกู
กูก็กระโดดหนีเป็นกระต่ายแล้วเนี่ย
Prepare for real fight real fight พ่อง กูจะสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยโดนลุมซะเหลือเกิน เหนื่อยอะเจ๊เหนื่อยบอกตรงๆโอ้โหต้องสู้อยู่คนเดียว
กูสู้กับบอสสองคน
สู้อยู่คนเดียวอ่ะ
มึง โอ้ แล้วบอสแม่งเลือดเต็มตลอดเวลาด้วยนะ
อ้าวเร่งแล้ว
โอ้โห มึงเออเออเออขอบคุณมาก
เร่งแล้วไม่บอกให้กูเร่งก็ลืม ก็กูลืมอ่ะ อืมอ่าเออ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 อ่า เอา
เออ
เรียบร้อย reward ข้ามบ้านหมดแล้วไอ้พวกไม้ด่าเอ๋ยเจ้าจงเตรียมอดตายกันได้แล้วก่อนที่กูจะตายซะก่อนอะไรเงี้ย
มึงจะตายเหรอมึงจะเห็นมึงเลือดเต็มอยู่เลยนะ
นั่นแหละกูจะตายแล้ว เจ๊หิวไง คนกำลังโตช่วยไม่ได้
เออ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  เออเออ
ปาระเบิด
Whatever it costs, whatever it takes.
อ่า
หมดแล้วใช่ไหม อ่า
ผมเลยไม่ได้ละ
อือ
ท้องร้องแต่ไกล
ข้าวข้าต้องการ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
เออก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ไหน
อืมเรียบร้อย out of commission
เออ
ข้าวหมด มึงจงรู้ไว้ซะ ข้าวมึงหมดแล้วข้าวข้าวนั้นหายากใช่ไหม ข้าวปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป
ตามมาหายาก เออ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 
ศาสตร์งานนี้มีศาสตร์
เออ
เดี๋ยวกูฆ่าแล้วกันเดี๋ยวกูจะไปกำลังเสริมให้มึง ระเบิดระเบิดสิ ระเบิดปลาช้ามากเลยเจ๊
เอออุ้ย
เรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กำลังเสริมมาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง เจ๊มาแล้วค่ะเจ๊มาแล้ว
หนีอยู่
มึงก็ตายใช่เดี๋ยวกูวิ่งไปชุบเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใกล้ตายแล้วไอ้นี่มันจะขึ้นไง
อ๋อได้ทำให้ตายขึ้นใช่ไหม
หลอดซาบาร่าเออ
มาเดี๋ยวเจ๊บวกเองเจอแล้วมึงเจอเจอโจทย์กูเจอโจทย์กูเจอโจทย์
แล้วไอ้มัตสึไปไหนวะ
บล็อกเออเอาสิกูบล็อก
อ๋อ เออ
ธงแม่งบัง
ท้อง
กูมองไม่เห็นมันจะตีกูเมื่อไหร่ บวกบวก
มากูมาละ
เออ สูตรนี้เลยเออสูตรนี้เลยเดี๋ยวกูบวกไปเรื่อยแล้วมึงเก็บเกรดแล้วกูบวกมันไปเรื่อยๆเออ
เออ
อืมนั่นแหละดีมาก
อืม
ตายมึงถอยรอไว้เดี๋ยวกูบวกมึงรอ
อ๋อ อีกแล้วมาซื้อไปไหนวะ
หลบ กูถอยอ่ะ กูถอยเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้เฮียมาซื้อมา
I'm gonna make
มาซื้อมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
sure everyone makes it back home alive.
อ่ะพวกเราหนีสิครับเมียแม่งเมียมาแล้วเมียแม่งมาแล้ว โหเมียคู่นี้
โอ้ยแม่งนกเรียกนก เฉียดหน้า
กูถอยกูถอย ก็ปืนกูดีอ่ะกูถอยเรื่อยๆอ่ะ ใครเข้ามากูถอยโอ้โห
โอ้เนี่ยมึงถอย
โอ้โห
นี่
หมาหมามามาเห่ามาเห่ามา เห่า
Please let him fight
เอ อ
มาเห่าจะทำยังกดไม่ตายแล้วมาแลกกัน
เออ
unharmed.
กูสาดปืนเอออยู่ไหนยิงคู่
เออเออยิงยิงไปยิง
โดนใครไหมเนี่ย
โดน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 ดู
อีกคนนึงอยู่ไหนโดนคู่ใช่ไหมอ้าวสาดเรียบร้อย
เออโดนโดน
อืมมันสืบเป็นไรเปล่า
มึงยังห่วงมัดสื่ออีกเหรอ
มึงห่วงเมียมึงเมียมึงจะตายมึงจะตบเมียมึงแล้วกูจะเอาพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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  โทษ
I must stay strong for the fate of tomorrow.
อืม อ่ะมึงบวกไปมึงบวกไป มึงบวกได้มึงบวกมึงบวกได้สั้นมากเลยเนี่ยมึงบวกได้สั้นมากเลยรู้ไหมเนี่ย
เอามาเอามาสื่อเอามาสื่อ ทำไม
ของกูโดนสองตัวมึงโดนตัวเดียวเนี่ยมึงบวกได้สั้นมากเลย
มึง
อืออืออืออาอืออาอืออาอืออืออาอือลูกซองลูกซองได้เฮ้ยลูกซองเป็นประโยชน์
เออ
เฮ้ยลูกซองได้ผลว่ะ
ได้ผล
งัดงัดกูงัดกูงัดกูงัดดูให้กูเดินมายังงัด
อุ้ยอุ้ยตาย มามาแล้วมาแล้ว
งัด
กำลังเดินไปหามึงเอ้ยยังยังยังมันตีลูกน้องอยู่
งัด
ตีเลยตีเลย
ไม่ กูช่วยมึงก่อนดิ
โอ้โห
มุมกล้องมาไกลมากเลยโอเค
เออมึงมึงว่ามันเป็นไงวะ
มาไกลมากเอองัดกูงัดมึงเข้ามากูงัดอ่ะฮะ
Everyone feels the same way when it comes to
ลูกซอง แม่งช่วยได้
แม่บอกแล้วงัดกูงัดอ่ะ
protecting their home.
งัด คนมาแล้วอีกคนนึงอ๋ออยู่นี่
I'm gonna let out a battle cry.
อืออืออือศาสตร์ศาสตร์ แมงบัง ปกกาโอ้ อืมยิงลูกซองมาดิ มา ดิ
You can't stop a man with that much energy.
เห็นไหมว่าชน ดาตีผัวมึงอยู่ ผัวมึงเจ็บผัวมึงเป็นไข้
Fortunately,
เออ
มึงเคยทำอะไรให้มึงไหม
agility
เออนี
เออเรียบร้อ่ย
prize skills.
อืมเออศาสตร์
ตายแล้วมึง มึงอยู่ไหน
กูจะตายเหมือนกันเนี่ย
I'll fight whoever I have to in order to protect the
เอ อ
อุ้ยหมี
มีโว้ย
Oh, thank goodness.
มีโว้ย
เออ
ยุ่งกับกู อืมเออเออ
เออมึงเก็บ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 มึง
เออ เรียบร้อย
เออ
I think I'll just come back and
อ่ะกู ได้เหรอ
เออมึงได้
try again later.
โอเค อย่างนี้นึกกูล้วนๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่
แม่งหมี
คาหมีหมีเหรอมึงหมีเหรอมึงไม่หมีเหรอมึงหมีเหรอหมีเหรอเรียบร้อยคิดว่าหมีจะสู้ข้าได้เหรอ
หมี เออหมีตาย เดี๋ยวมึงเจอเสือแล้วมึงจะร้อง
กาก เสือก็ไม่โกกูทาราสึ
We fight and die for each other.
คนเดียวในเกมเนี้ย ทาราสึพอสุด
อันนี้เสือแม่งโหดกว่า
The Crows of Saika.
เสือ แม่งเกิดเรื่อยๆเลยนะ
อะไรวะ มันเกมเกมไม่สมดุลเลย
We abide by our own set of rules.
เกมไม่สมดุลหรือกูเล่น hard วะกูอยากรู้มากเลย
เกม เกมมึงเล่น
That's a problem.
เกมมันกูเล่น hard วะ
โอ้เดี๋ยวเจเจก็
Speak up
อืม
แรม
now.
เห็นไหม
อืม
เดินนิดหน่อยนี่นมหลุด แน่นอนอะไรเงี้ย
Otherwise, prepare yourself.
กูเชื่อว่าเจ๊เอาเทปสองหน้าแปะนมไว้อะไรเงี้ยให้ให้มันติดอะไรเงี้ยไปพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสมัยนั้น <laughs> สมัยนั้นมันมีเทปสองหน้าเลย
กาแป้งเปียกก็ได้ไอสัตว์มึงพูดมากกูดีนะกาแป้งเปียกก็ได้ อ่ามีฉากมี cutscene ให้ด้วย
อืม
ใครแอบดูอยู่ <laughs> อีตาลุงชาเขียวนี่เอง มันจะมีชาเขียวให้ดูซุ่มไก่ป่าต่อไป
อืม
ลุงจะเป็นใครวะเนี่ย
เป็น เป็นใคร
รู้พอพอรู้สึกว่าใน movie ของบาซาร่าไอ้ภาคภาคไอ้แดนไอ้ลัสลัสลัสอันลัสมาที่ลุงแกมาแบบวินาทีเดียวแล้วโดนกระทืบตายไปจำได้
มีบทแค่นั้น
เออบทมีแค่นั้นแหละ reward equip ปืนใหม่
มีปืนไฟ
เย้หล่อสัตว์สัตว์ เกะเลือดเพิ่ม
ได้ลูกน้อง
โอ้ไม่ต้องการหน้าจิม
ต้อง ต้องเล่นต้องเล่นคนเดียวถึงจะใช้ได้
หน้าจิมเจียมไปไม่เอาไม่ชอบ
อืม น่าเจียมเจียมเลย
<laughs> อ๋อฮะ Enable Battlefield
มีได้ลูกน้องเป็นดาเตะด้วยนะ
อ่าฮะ
เอา
ได้หอกหอกอัพอืม
อัพอัพ อัพทำไม
ไม่ช่วยอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเหนื่อยแล้วก็เล่น hard เนี่ยแต่มันดิ เนี่ยความมันของเกมมันต้องแบบเล่นยากๆไปก่อน
จ้าเดี๋ยวมึงเจอด่านเสือแล้วมึงจะร้องไห้
ก็กูให้มึงบวกกูไม่บวกอยู่แล้วเจอเสือกูวิ่ง
จ้า
เออจะมีอะไรซะอีกล่ะ
เออมึงไปมึงเล่นปืน
What is that man doing in a place like this?
เก่ง
Should I find out for you?
อ่าอะไร
Yes, do.
ตามหา อะไร
There is no greater advantage than good intelligence.
ต้องหา เทคนิค intelligence เพิ่มขึ้น
It's just as we suspected.
คือเราก็ไม่ขี้เกียจจะแบบอธิบายเพราะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วจาซาร่าที่
Forces of Ieyasu and Mitsunari both seek to form pacts with us.
ว่าเพราะว่ามันก็อิงตามประวัติศาสตร์ซึ่งรู้สึกว่าภาคนี้ภาคตั้งแต่ภาคสามมามันก็เริ่มไม่อิงแล้วนะใช่ไหม
What a surprise.
อืม
ไม่อิงแล้วมั่ว
I suppose we should take
เอ้ยก็อิง นะก็อิงตอนที่
อิงนิดนึงอิงนิดนึงคือแบบว่าตัวละครไหนจะขึ้นเป็นเป็นเป็นเจ้าของ
advantage of the opportunities presented to us.
ปราสาทแล้วอิงแต่ว่า
Let us now proceed down one of these paths
ท้ายแม่งก็มั่วหมดอยู่ดีอะไรเงี้ยต่างจาก
ใช่
ของซามูไรไอ้เซนคุมุโซเขา
and choose our fate to the toll of the blazing bell.
ถ้าจะถ้าเอาในเรื่องของของสงครามเซนคุจริงให้ไปเอาไปดูของฝั่งนู้นเขาโอเคน้องไปกันก่อนนะฮะก็เดี๋ยวเจอ part หน้าเย้
มาเฮา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุน channel ของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย อ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ